มื้อนี้อาต้อยก็สิมาพากรองน้ำมันเด้อจ้ะโดยที่อาต้อยใส่กระดาษกรองกากกาแฟเด้อจ้ะมากรองน้ำมันให้เบิ่งว่ามันได้ผลดีขนาดใดจ้ะ วิธีการกรองน้ำมันพืชไปใส่อีก แบบนึงเนาะจ้ะเนาะเป็นวิธีที่ง่ายมากเลยจ้ะจะใส่เวลานิดนึงจ้ะอาต้อยใส่เป็นกระชอนเด้อจ้ะช่วยในการพยุงโตของถุงกาแฟเด้อจ้ะจ้ะอาต้อยก็มาลองเฮ็ดเบิ่งนะว่ามันสิโอเคบ่ยังใส่ได้อยู่จ้ะ จ้ะน้ำมันที่อาต้อยใส่ทอดไก่ไปจ้ะ ใส่ไปจ้ะเขาสิค่อยหยดลงเด้อจ้ะจ้ะอาต้อยก็จะเห็นเนาะ เขาก็ตักน้ำมันเทลงไปจ้ะ เขายังสามารถที่ใส่ไปปรุงอาหารอื่นๆได้อีกประมาณครั้งสองครั้งด้วยจ้ะ นี่ก็เป็นน้ำมันที่เขากำลังกรองลงมาเนาะจ้ะเนาะก็สิค่อยหยดลงเทื่อละนิดละนิดจ้ะ มันอาจจะใช้เวลานิดนึงจ้ะแต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะเราสามารถที่จะเอากองไว้ยามแลงหรือก่อนเราจะออกไปนอกบ้านก็ได้จะกองถิ่มไว้ใจเย็นๆจ้ะ ก็ใช้เวลานานอยู่จ้ะกว่าเขา สิหยดลงเบิดเนาะเนี่ยอาต้อยติดตั้งถิ่มไว้จ้ะอีกประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอาต้อยจังสิมาเบิ่งอีกครั้งนึงเนาะจ้ะ เหลือเศษติดอยู่หน่อยนึงก็ใส่บีบเอาเลยจ้ะ เราก็สิมากรอกใส่ขวดไปเนาะเพื่อนๆจ๋าเบิ่ง จ้าตอยก็กรอกใส่อันนี้ขวดเป็นขวดน้ำผลไม้ดอกจ้าตอยล้างสะอาดแล้วเด้อจ้าเบิ่ง ดมกลิ่นมันก็ยังสิมีกลิ่นนิดๆจ้าน้ำมันนี่เฮาต้องเบิ่งเด้อจ้าว่า เฮาใส่สำหรับทอดอีหยังเนาะจ้าเนาะอันนี้เอาต่อยทอดไก่แล้วมันมีพริกแกงนำสำหรับขวดนี้อาต้อยก็สิเอาไว้สำหรับใส่เป็น ผัดเผ็ดผัดกะเพราจ้าหรือว่าผัดพริกแกงเนาะจ้าเนาะ นี่จ้ะหลังจากที่เฮากรองเสร็จแล้วจ้ะเฮาก็จะได้น้ำมันประมาณนี้เลยเศษกากดำๆบ่มีเลยจ้ะเฮาสามารถที่สินำมาปรุงอาหารได้อีกครั้งหนึ่งเด้อจ้ะเด้อถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจอาต้อยนำเด้อจ้าหวัดดีจ้า